เหนื่อยก็เดินก็พักไม่ไหวอย่าไปฝืนนะเพื่อน สวัสดีค่ะพบกับรักซาเปาพาแม่วิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ซาเปามาอยู่ที่งานวิ่งเขาประทับช้างเทรลปี 2024 นะคะ ปีนี้นะคะซาลงระยะ 10 โลเหมือนเดิมค่ะปีที่แล้วเลย แต่วันนี้แม่ไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าแม่กลัวความสูงมากๆ บอกไว้ก่อนแล้วก็เขาไม่มีทักษะในการวิ่งขึ้นเขาอะไรประมาณนี้นะส่วนใหญ่เขาจะซ้อมทางเรียบเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศงานกันจ้าไปปะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบูธขายเสื้อนะคะ ตัวนี้ 250 250มีกระเป๋า นะคะ ถ้าซื้อ 2 ตัวแถมกระเป๋าอันนี้ นะคะ สวยๆเลย มีเสื้อให้เลือกเต็มเลยหลากหลาย นะคะ
ยกมือเลยค่ะ hands up ขอภาพหน่อย ขอภาพมือหน่อยจ้า สวยงามมาก
ยิ่งตื่นเต้นแล้ว
We still have 7 minutes to start อีก 7 นาทีนะคะ
คนวิ่งหน้าใหม่เยอะมาก
ลองให้เขาเต้นระบำหน่อยไหม
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกับรักซาเปานะคะก่อนอื่นกด Subscribe ไว้ก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะซาพามาวิ่งสนามเทรลสนาม ที่เขาบอกว่าทำความเร็วกันนะคะ แล้วก็สนามสวยบรรยากาศดีดี ก็ติดใจไงล่ะ เลยมาเป็นรอบที่2เนี่ยจำนวนคนที่วิ่ง 10 กิโลนี่มีประมาณ 300 กว่าคนนะคะเพื่อนๆเป้าหมายของเราก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ใช่ไปแล้วนะเสร็จเดี๋ยวเราเองจะปล่อย
อากาศดีเวอร์ วันนี้อากาศไม่ร้อนเราวิ่งสตาร์ท 7 โมงเช้า ได้ระยะที่กิโลกว่าๆละ เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดช่องไปไหนนะเป็นกำลังใจให้ซาด้วยนะคะ ถ้าแม่ยังดูอยู่นี่บอกเลย วิ่งคนเดียวเหงาเวอร์ เหงามาก อากาศยังดีเหมือนเดิมนะแม่ แต่ที่ไม่ดีคือมีแดด ไปไป สู้สู้เพื่อแม่นะคะ ได้2 โลกว่าๆแล้วนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้ เรียบๆแต่อาจจะมีหินหรือรากไม้ แล้วก็ระวังหัว เดี๋ยวก็จะตามริบบิ้นสีแดงไปเลยนะคะ เราก็จะเลี้ยวขวา2 โลกว่าก็เหนื่อยแล้วอะ ไม่ได้บ่นไม่ได้ตรงนี้บ่นไม่ได้ มีเนินด้วยเนิน เล็กๆ โทษนะคะ เริ่มเข้าข้างในป่าละข้างในจะมีไผ่เยอะมากนะคะเพื่อนๆ พูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆอยู่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ทางนี้นอกจากทางวิ่งแล้วจะเป็นทางปั่นจักรยานต่างหากนะคะ ปีแล้ว ไม่ได้เป็นเนินนี้
ทีแล้วเรียบกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
เออ ทีนี้มา
ปีนี้เราต้องวิ่งทางเอียงๆ
นี่เราวิ่งได้ 3 กิโลกับ
ใช่ใช่ค่ะพี่
20 เมตรเอง แต่ว่ายากเลยถึงว่าให้เวลาเยอะก็เลยงงว่า
ปีแล้วจะเลี่ยมหมดเลยนะ ยากกว่าเดิมเยอะนะเพื่อนๆนะ
ไม่ใช่ครับ เดิมวิ่งไอ้ถนนลูกรังอย่างนั้นแหละ
อันนี้คนจัดน่าจะแกล้งกันมาเนี่ยฮะ
ไปไม่ถึง7 กิโลกว่า
<laughs>
ไปก่อนนะ
ยากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปก็วิ่งได้เลยเพราะมันเป็น
ทางมันจะเอียงๆอ่ะเพื่อนๆโอ้โหเดินยากมาก
รองเท้ารองเท้าที่เร็วด้วย ธรรมดามา
โอ้โห เอียงๆไปตามตีนเขานะเพื่อนๆลง แบบนี้เลย ลงแบบนี้ โอ้โห อันนี้เป็นรูทใหม่นั้นเพื่อน แต่ใช้ลายกว่าเดิมแน่นอนฮะ กิโลที่3ก็เจอ เนินลาดเอียงแบบนี้แล้วนะคะ เวลาเดินนี่ก็ต้องระวังถลายไปทางขวานิดนึงนะ
ลงเร็วเลย
แล้วก็ระวัง รากไม้ด้วยนะคะ ระวังหัวด้วย เส้นเดียวกันเหรอคะ อ๋อเส้นเดียวกัน อันนี้เราวิ่งรูทเดียวก็50 โลเลยนะคะ เจอทางเรียบแหละ ลงเขามาละ วิ่งคนเดียวก็ไม่เหงานะคะ เพราะเรามีเพื่อนร่วมทาง นะคะ ไม่รู้จักก็สามารถพูดคุยกันได้นะ ไปต่อ อันนี้ชอบเสื้อมากเลยค่ะ เฮียซอง <laughs> A8 กิโลที่ 5.2 นะคะ cut off ที่ 9:30
เปล่าด้านนี้ครับ
น้ำแดงเกลือแร่
ค่ะตัวแรกค่ะ
ค่ะ จิบเกลือแร่แล้วก็จิบน้ำตามนะ ตอนนี้กิโลที่ 5.3 ระยะเวลา 40 นาที นะคะ ทางที่เราจะไปต่อกันนะคะ ระหว่างทางก็จะมีเขา ลูกเล็กๆนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหม จิ้งหรีดนี่คือซาจ้างมา 1,000 กว่าตัวเพื่อจะ ร้องให้นักวิ่งฟัง งานนี้โดยเฉพาะนะคะ มีไม้กันด้วย อีกครึ่งทาง นะคะ ไม่มีใครบอกให้เราสู้เราบอกตัวเองก็ได้ ซาเปาสู้สู้ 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 โอ้ย ถ้ากลัวเหงาก็ตามเพื่อนๆไปนะคะ
โอ้โห สนามสวยมาก เหมือนวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะคะ อือหือ เขียวขจีจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ตื่น ตื่น ตื่นนี่แหละ พอ พอ
ซาเปาสู้สู้ ซาเปาสู้สู้ วิ่งเรื่อยๆไม่หยุดเลยนะ หยุดแค่ จิบน้ำกับเกลือแร่แค่นั้น โลที่ 7แล้ว อุปสรรคเยอะมากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ทำเวลาไม่ได้เลยอะ ต้องคอยก้ม หลบภัยตลอด นะคะ โอ้ ก็จะได้ออกมาแล้ว กิโลที่ 7 ทางเป็นแบบนี้เลย แดดเริ่มออกแล้ว แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะมีร่มไม้ เจอตากล้องเด้อ เจอตากล้องเลย เอามุมไหนคะเนี่ย อ๋อวิ่งรอดเหรอคะ ตากล้องชมว่าสวยอะไม่ใช่ ข้ามสวย โอ้ย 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 เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยก็เดินก็พักไม่ไหวอย่าไปฝืนนะเพื่อน วิ่งไม่ต้องกลัวเหนื่อยกลัวจะไม่ได้ภาพสวยๆมากกว่า <laughs> มุกหน่อย โอ้ย นี่เหนื่อยจริง8 โลแหละ8 โล เมื่อกี้เลียบถนนนี้เลี้ยวเข้า ตีนเขาต่อนะคะ
ฮะ
สีสันมากเลยอะพี่
เดี๋ยวนี้กลายเป็นแฟชั่นไปแล้วนะ
อ๋ออายุเท่าไหร่คะเนี่ย
61
61โอ้ย ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะคะ แต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวเลย
เราเป็นเบาหวานด้วยไง
อ๋อเหรอคะ
เรา protect สักหน่อย
อ๋อ
กลัววันนี้ก็รอบไอ้น้อยผ่านตีหัวปกไปเลยหมวกยังดีนะ
อ๋อเหรอคะ กิ่งไม้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องคอยระวัง
ก็ขอระวัง
ใช่
อยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านโป่งค่ะพี่
อ๋อเกษียณยังทำงาน
ทำงานค่ะ
ยังไม่เกษียณนะ
ยังค่ะ
เออ
อายุ37
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
แข็งแรงวะ แข็งแรงมากน้อง
ค่ะ นี่บริการหน่อยบริการให้ชีนหน่อยค่ะ อันนี้เราจะมาถึงจุดCPสุดท้ายนะคะที่ให้น้ำและเกลือแร่ แล้วก็ จะเข้าสวนสัตว์ แล้วก็ขึ้นเขา แตงโมกล้วย อันไหนเกลือแร่คะเนี่ย
เกลือแร่ค่ะ
เกลือแร่ จุดสุดท้ายนะสาวก็จะเติมให้เต็มหมดเลย เกลือแร่น้ำแดงน้ำเปล่าตบท้าย นี่เราเข้าสวนสัตว์กันมาแล้ว มีลีเมอร์ด้วยลีเมอร์ นี่นะสวนสัตว์ เพื่อนๆเห็นกวางไหม เห็นไหม
ไปน้องใหม่สู้
เดี๋ยวเรากลับตัวเหรอคะ อ๋อทางนี้ อ๋อวนวนวน วนไปนะคะ วนไป เพื่อนๆไม่แน่ใจเคยมาเที่ยวที่นี่หรือเปล่า จอมบึงสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ข้างในจะมี สวนสัตว์นะคะ สัตว์เยอะแยะเลย มีอีกัวน่าเห็นไหมมีอีกัวน่า ไหนอูฐนะ อ๋อ นั่นไงอูฐ ไม่เห็นอูฐไหม มีอูฐด้วย อูฐ อูฐ เก็บไว้ดูนะพี่นะ
ถูก ถูกถูก
อันนี้พี่มีช่องของพี่ยังไงนะช่อง
มีแคตตี้
แคตตี้
แคตตี้ทราเวล
หนู
แคตตี้ที่ประกัน
รักซาเปาพาแม่วิ่งลองเข้าไปดูได้ อาจจะมีที่
อะไรนะ
รักซาเปาพาแม่วิ่ง
เอ้ยเรารู้สึกจะเคยมีหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
อันนี้
ใช่ค่ะนี่ช่องอ๋อ
เราเคยดูเรา ที่อยู่บ้านโป่งเนี่ยขายอะไรพวกนั้นใช่ไหมขายป่ะ
ใช่ ไม่ได้ขายค่ะ
รักซาลาเปาเหรอ
ใช่ใช่
พาแม่วิ่ง
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
เป็นภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทยเลยค่ะ
รักซาลาเปา
รักซาเปาพาแม่วิ่ง
โอเคขอบคุณน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ ขึ้นเนินต่อนะคะ กิโลที่ น่าจะไม่ถึง กิโลที่9กิโลที่9ใช่ไหมเนี่ย กิโลที่9ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้ไม่ใช่เส้นทางเดิมนะ เส้นทางใหม่ เส้นทางใหม่เลย นึกว่าจะหลงซะละ โอ้ย เมื่อกี้ไปมุดไม้ไผ่อยู่ตรงไหนไม่รู้ เมื่อกี้ไปมุดกอไผ่มา เกี่ยวผมเพิ่มหมดเลย โอ้ ได้เสียงตากล้องเนี่ย ต้องแอคท่าสวยก่อน วิ่งเหนื่อยไม่ว่ากลัวรู้ว่าไม่สวยที่สบ้าตายโอเค ใช่ใช่เดี๋ยวลงแล้ว
มองมาครับมองมา มาก้มเลยก้มทับปีนเลยปีนปีนนี่แหละมองมาสวย มาครับ มองกล้องด้วยนะ มองกล้องด้วยนะครับลองหมวกปิดหน้านะ มองมานะ มาอึ๊บมาทำท่าปีนจับปุ๊บสวยครับสวย จับปีนอย่างนี้สวยครับ มานี่แหละสวยมากขอบคุณครับท่าปีนมองไม้ก้าวหนึ่งปุ๊บสวยเยี่ยมขอบคุณครับ
ขึ้นเนินครับเพื่อนๆโอ้ย เหนื่อยตรง ขึ้นเนินนั่นแหละโอ้ย200กว่าเกณฑ์ โอ้ยไปต่อไป ตรงนี้เป็นหินนะ หิน ตอนนี้ซาหิวน้ำมากเลย ใส่กินน้ำน้อยไปหน่อยโอ้ย ช่องแคบมาละกา ตรงนี้นะคะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ จะเป็นทางลงบันไดแบบนี้เลย ไป ค่ะตอนนี้ซาก็วิ่งจบไปแล้วนะคะทำเวลาประมาณชั่วโมง40นะคะเป็นผู้หญิง วิ่ง20คนแรกจะได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยได้ที่6ของรุ่นนะคะ งานเขาประทับช้างเทรลปี 2024 ก็ฝากไว้ด้วยงานนี้ก็เขาจะเปลี่ยนรูทวิ่งนิดหน่อยนิดนึงแค่นั้นนะคะก็เป็นงานที่สามารถทำเวลาได้วิ่งสนุกนะคะอากาศดี เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย